Kick.
คนไหนนะคะที่อยากจะแชร์ประสบการณ์นะคะหรืออยากจะแบ่งปันความรู้เพื่อเป็นอุทาหรณ์เพื่อเป็นกันละกันเนาะเรื่องกับความรู้สร้างบริวารค่ะสร้างบริวารคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะสร้างสวัสดีค่ะมาอีกแล้วค่ะวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะวันนี้เป็น อี พี สิบสามแล้วนะคะ อี พี สิบสาม แล้ววันนี้แต่ อี พี สิบสาม นี่เป็น อี พี ที่แบบว่าต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วแต่ว่าคนละเรื่องนะคะคนละคนกันแต่ว่ามันคล้ายๆกันค่ะคลิปนี้คุณพี่ให้บอกว่ามันเป็นแบบพบรักในออนโลกออนไลน์นะพบรักในเว็บเดทค่ะแต่สามีเนี่ยได้สามีเป็นสามีแห่งชาติสามีแห่งศาสตร์ฝรั่งมันเป็นยังไงเนาะมันคือคนไทยวะค่ะอ่ะเรามาฟังกันนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะคุณพี่นะคะอายุห้าสิบเก้าปีจ้าห้าสิบเก้าคักบ่บัดเทื่อนี่มือว่านนี่ห้าสิบเจ็ดยังว่ามันโอเคอยู่เด้ห้าสิบเก้าสิหกสิบแล้วค่ะอันพวกเจ้าที่มาโทรอันส่งข้อความมาถามข่อยสี่สิบห้าโอเคไหมคะหาได้ไหมคะสามสิบหาได้ไหมคะว่าซั่นเขาหาสิบเก้าก็ยังหาได้เลยเจ้ายังก็สิหาบ่ได้ <laughs> โอเคค่ะคุณพี่นี่อายุห้าสิบเก้านะคะจะเรียกคุณลุงกันเพราะเขาแก่ด้วยอันฝรั่งนี่เฒ่าบ่ได้แหละเนาะคุณลุงเนี่ยอายุหกสิบเจ็ดปีห่างกันเด้อห่างกันอยู่เด้อค่ะแต่นะคะคุณพี่เนี่ยเรียนภาษาอังกฤษกับหนิงเด้อเรียนภาษาอังกฤษกับหนิงมาปีหนึ่งเนาะปีกว่าๆแล้วแหละแล้วก็แกก็พอได้อยู่ด้วยแกก็พอคุยได้หยังได้แล้วค่ะเพิ่นก็เลยว่าอันอันคุณหนิงอันเป็นโค้ชเนี่ยข่อยแน่ข่อยสิอยากหาผัวแล้วข่อยตักอันข่อยพร้อมแล้วเพิ่นว่าข่อยพอได้แล้วเพิ่นว่าก็เลยเป็นโค้ชให้กันค่ะบัดเทื่อนี้ก็ตะล่อมผ้าสมัครเว็บดอกเว็บเดทเล่าว่าเล่าเล่นเว็บเดทอยู่ว่าสี่ปีห้าปีเรายังบ่ได้เลยก็เพราะย้อนหยังเพราะย้อนเจ้าของบ่ได้ภาษามันบ่ได้ภาษาไผสิมาเอาเจ้าทีนี้นะคะพอได้พอมาเรียนกับหนิงแล้วก็พอพอรู้เรื่องพอพูดได้ฟังออกพูดได้นะคะก็ไม่ถึงกับเก่งเวอร์เด้อแต่ก็พออ่านออกคุยได้นะคะก็เลยเข้าเว็บเดทกันนะคะก็หนิงก็ตลบไปตลบมาช่วยกันนะคะจนนะคะบ่แม่นหยังดอกค่ะเสริมอันเสริมหนุ่มอันอเมริกาให้นำค่ะยัดเข้าไปยัดเข้าไปอนุอเมริกายัดเข้าไปนะคะแล้วก็อะไรอีกคะยัดความรู้หนุ่มอเมริกาไม่พอนะยัดหนุ่มนิวยอร์กอีกนิวยอร์กอีกที่สำคัญคุณพี่เขาสไตล์เหมือนหนิงค่ะคุณพี่ไม่ชอบอ่าลำบากคุณพี่ไม่ชอบอยู่บ้านนอกเอาง่ายๆ <laughs> เขาก็เลยชอบนิวยอร์กเหมือนหนิงนะคะก็เพราะการที่ใส่ความเข้าไปเยอะเขาว่าง่ายเอาเนาะอยู่เป็นแบบนี้ก็ต้องให้แบบเนี้ยเนาะอยู่แบบไหนมาอยู่กับคนแบบไหนต้องได้แบบนั้นแม่นบ่ค่ะทีนี้ แชทอยู่ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ เดือนถึงสองเดือนนะคะหนิงคิดว่าประมาณสองเดือนที่หนิงจำได้เนาะคุณพี่ก็บอกหนิงว่าสองเดือนเนาะ ก็เจอคุณลุงนี่แหละนะคะคุณลุงเนี้ย เจอกันแล้วก็คุยกันถูกคอกันนะคะคุยกันมาได้ประมาณเดือนเศษๆนะคะคุณลุงก็อยากจะเจอคุณพี่ค่ะ เจอบ่ได้ติมันติดโควิดติบัดเทื่อเนี่ย ประเทศไทยก็บ่รับอเมริกาแห่งนิวยอร์กบ่รับเลยบัดเทื่อนี้ไปบ่ได้ เฮ็ดจังไดล่ะค่ะ ถึงเวลานั้นนะคะคุณพี่ก็ปรึกษาคุณหนิงว่าคุณหนิงคะถ้าพี่จะไปหาคุณลุงที่นิวยอร์กเลยเนี่ยนะคะ มันจะโอเคไหมหนิงก็ถามว่าคุณพี่มีวีซ่าท่องเที่ยวหรือยังคะคุณพี่บอกว่ามีแล้วค่ะ เคยเคยไปเที่ยวอ่าที่อ่าแคลิฟอร์เนียมาแล้วนะคะไปเที่ยวแคลิฟอร์เนียมาแล้วครั้งหนึ่งว่าโอ๊ยสันมาโลดสันมาโลดก็เลยวางเสีย <laughs> สิจะรอถ่ายเห็นยังคะคุณพี่มาโลดนะคะคุณพี่ก็กลัวว่าถ้ามาแล้วนะคะมันจะถ้าเขาไม่โอเคจะเป็นยังไงนะคะหนิงก็เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงค่ะหนิงอยู่นี่นะคะหนิงอยู่นิวยอร์กเหมือนกันถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะหนิง support มาอยู่กับหนิงก่อนได้นะคะแต่อย่าซื้ออ่าอย่าซื้ออ่าตั๋วมาดนเด้อค่ะเด้อตู้ซื้อตั๋วเครื่องบินมาสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ก็พอจะซื้อมาดนมันสิเปลืองข่อย <laughs> นะคะคุณพี่ก็เลยซื้อมาสองอาทิตย์ตามที่หนิงบอกนะคะแล้วก็หนิงบอกว่าให้บอกคุณลุงจองตั๋วเครื่องบินนะคะลงที่ เจ เอฟ เค นะคะสนามบิน เจ เอฟ เค เนาะเพราะมันใกล้หนิง คุณพี่ก็ทำตามที่หนิงบอกนะคะเสร็จแล้วก็ถึงเวลาเดินทางคุณพี่ก็เดินทางมานะคะ มาเจอกันที่ สนามบินคุณลุงวู้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดข่อยก็บ่ได้แสดงตัวดอกค่ะข่อยก็เบิ่งอยู่ซื่อๆข่อยก็ไปยืนห่างๆค่ะ เห็นเราแต่งอู้เราดูดีได้ปกติดูในรูปเนี่ยที่คุณพี่ส่งให้แกก็ดูดีนะตัวจริงดูดีค่ะอย่างเดียวค่ะหัวเราเถิก จะหูจักคำว่าหัวเถิกบ่ค่ะ อันมองเนี่ยนะ มองเนี่ยมันล้านเหลือแต่ผมมองเนี่ย เหลือแต่ผมมองเนี่ย อันแต่ว่าหุ่นเล่าสูงโปร่งสูงโปร่งค่ะ มันก็จะมีพุงนิดหน่อยนะเนาะแต่ก็ไม่ถึงขนาดพุงแบบนี้เด้มีแบบใส่เสื้อแล้วแต่ว่าดูดีค่ะนะคะเพราะว่าเขาก็อายุเยอะแล้วเนาะมันก็ต้องมีพุงเป็นเรื่องปกตินะ แต่ความสูงสูงได้ไม่ถือว่าอ้วนถือว่าหุ่นเพียวใช้ได้เลยนะคะก็หนิงเห็น พอไม่ถึงรู้ว่าเป็นคนลุงคนนี้ล่ะแกถือดอกไม้ซ่อบักใหญ่มันหนึ่งดอกกุหลาบพร้อมกับดอกลิลลี่ป้าดเจ้าว่าบ่ สุดยอดแล้วคุณแล้วเขาเขียนชื่อคุณพี่เนาะเขียนชื่อคุณพี่ในป้ายเป็นป้ายหนิงก็ไปเสลอเบิ่งโอ้พ่อใหญ่อันนี้แล้วมาแปลกๆสงสัยจะเป็นแบบนี้เพราะว่าจำอันสภาพตอนเจ้าของมาถึงอันอันนิวยอร์กเทื่อแรกได้เพราะว่าผัวถือดอกกุหลาบได้ถือซอดอกกุหลาบได้บัดเนี่ยมันก็เลยคิดว่าเออสิเป็นแบบนี้แน่นอนเลยก็เห็นเออแม่นอีหลีเราก็ถือดอกกุหลาบช่อบักใหญ่หนึ่งทาแล้วก็ถือป้ายเสื้อ ก็เลยเทคนะคะหนิงก็เลยเทคพี่เขาว่าหนิงเจอคุณลุงเห็นคุณลุงแล้วแต่หนิงไม่ได้ทักนะพี่นะพี่อย่าทักหนูนะ ให้พี่ไปหากับเขาเลยแล้วมีอะไรเดี๋ยวตามกันเราแชทกันอะไรเงี้ยนะคะก็คือวางแผนกันเนาะ <laughs> คุณพี่มาถึงแล้วเจอกันโอ้นี่นั่นนั่นแล้วก็ไปบ้านนะคะหนิงก็ขับรถตามไปก็คือไม่ได้อะไรนะคะก็ตามก็เห็นแต่หน้าบ้านนั่นแหละแต่ไม่ได้เข้าไปบ้านเขาก็ตามไปแล้วเออพี่เขาถึงบ้านแน่นอนนะคะ อีตาลุงเนี่ยพาแกมาเจออยู่ที่บ้านแกแน่นอนแล้วก็คุยกันนะคะตกเย็นแกก็แชทกันหนิงตลอดเวลานะคะว่ามันเป็นอะไรยังไงไหมสรุปแกดีมาก คุณพี่บอก ดีซูแน่โอ้ย take care ดูแลจะพาไปตรงไหนอยากไปตรงไหนยังไงยังไงพาไปเที่ยวทัวร์นิวยอร์กเลยในสองอาทิตย์ พันน่ะยังพ่อได้เป็นผัวได้ตอนยังพ่อได้เป็นผัวค่ะนะคะหลังจากนั้นกลับไปค่ะ ครบสองอาทิตย์กลับนะคะแล้วก็บอกหนิงว่าอุ้ยคุณหนิงแบบเลิศมากโน่นนี่นั่นคือชอบมากค่ะคุณลุงให้กลับไทยเพราะว่านะคะให้มาเอาเอกสารเพื่อมาทำแต่งงานที่ในอเมริกานะคะพอแกก็กลับมารอบสองค่ะรอบสองนี้กลับมาแต่งงานค่ะนะคะกลับมาแต่งงานเรียบร้อยนะคะ เขาแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อยู่ด้วยกันตอนนี้อยู่ด้วยกันมาประมาณปีหนึ่งแล้ว รู้ไหมคะทำไมว่าเป็นผัวแห่งชาตินะคะก็คุณลุงเนี่ยนะคะ คุณพี่ แกมีลูกรออยู่ในเมืองไทยคุณลุงเนี่ยส่งเงินให้ลูกใช้ทุกเดือน ส่งเงินให้ลูกไม่พอบ้านของคุณพี่เนี่ย จะโดนยึดแหล่มิแหล่อยู่แล้วคุณพี่บอกก็เลยเล่าให้สามีฟัง เล่าให้คุณลุงฟัง คุณลุงให้เงินไปจัดการเรื่องบ้าน ตอนนี้มีบ้านเรียบร้อยแล้ว นะคะสุดยอดปะสุดยอดนะแล้วเวลาอยู่ที่นี่นะคะเก็บเงินเก็บทองเป็นชื่อร่วมกันนะคะอยากได้อะไรได้แผนของเขาทั้งสองคนคืออยากจะไปเที่ยวรอบโลก สุดยอดไหมเป เปทุกอย่างค่ะให้ความสุขทุกอย่างสุภาพเรียบร้อยพูดจาดีหน้าตาดีแถมหุ่นดีถือว่าใช้ได้นะคะเป็นผู้ชายที่หกสิบเจ็ดที่สุขภาพแข็งแรงมากๆคุณพี่บอกนะคะก็พาไปเที่ยวอันไหนที่ตรงกักตัวนะแกพาไปตลอดเลยนะหนิงก็บอกว่าเออโชคดีพี่โชคดีนะคะในสิ่งตรงนี้คือสิ่งที่โชคดีนะคะช่วงรอมันยังออกต่างประเทศไม่ได้หรอกเพราะคุณพี่เขายังรอ green card อยู่นะคะอ่าก็แค่เที่ยวละแวกนี้พอทำอ่า ไอ ดี New York ไอ ดี State นะเป็น ไอ ดี เนาะ ก็เที่ยวใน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 อ่าอเมริกาได้ยังออกนอกประเทศไม่ได้นะคะก็มี plan ว่านะคะ plan ว่าถ้าประเทศไหนเปิดก่อนเขาจะพากันไปเที่ยวประเทศนั้นถ้าได้ green card แล้ว คุณพี่ก็เลยว่าคุณลุงดีมากก็เลยให้สมญานามคุณลุงว่าเป็นสามี เป็นสามีแห่งชาติว่าสั้น โอ้ยกระเมียนดีใจ เราบอกว่าขอบคุณเยอะขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณหนิงที่คุณหนิงช่วยหาแล้วก็ช่วยเป็นธุระให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ที่สำคัญนะคะ แกบอกว่าแกได้ชีวิตที่ดีนะคะ เหมือนที่หนิงเคยพูดเลยนะคะ ได้แกบอกอันพี่ได้ชีวิตที่ดีเหมือนน้องหนิงเลยค่ะ สั้นนะ คนที่ใช่จะมาในเวลาที่เหมาะสมเสมอค่ะสำหรับหลายๆคนที่ทักหนิงเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะ เมื่อไหร่จะได้เลย เมื่อไหร่จะได้คืออย่างที่หนิงบอกถ้าคุณอยากจะได้ คุณจะต้องเข้ามาอยู่ในแวดวงที่เขามีเขาได้กันนะคะ ที่สำคัญภาษาคุณต้องได้นะคะ ภาษาได้ยังไม่พอคุณต้องมีสตินะคะ แล้วก็มีคนแนะนำคุณไปในทางที่ถูกต้องนะคะ หลายคนที่เล่นเล่นทิ้งเล่นขว้างก็คือเล่นแต่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้สักทีนะคะ หลายคนที่เจอปุ๊บเอาเลยก็มีเยอะแยะนะคะ มันอยู่ที่จังหวะของแต่ละคน มันไม่ได้มีเป็นใครเป็น standard ของใครแล้วแต่คนเลยค่ะ ไม่มีว่าเออฉันจะต้องเหมือนคนนั้นจะต้องเหมือนคนนี้ไม่ต้องนะคะ มันอยู่ที่จังหวะของเราและอยู่ที่การตัดสินใจของเราอยู่ที่การที่เราพัฒนาและมีความสามารถมีความรู้ในด้านสายฝอขนาดไหน นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องคิดและก็ทำนะคะ สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะหนิงพยายามที่จะบอกนะคะเอาประสบการณ์ของคนนั้นทีเอาประสบการณ์ของคนนี้ทีมาเล่าเพื่อที่จะให้ทางหลายๆคนได้เรียนรู้ประสบการณ์นะคะของแต่ละคนนะคะ คนไหนที่นะคะมีประสบการณ์ดีๆก็ทักแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพื่อเอามาแบ่งปันกันเพื่อมาแชร์กันนะคะ เพื่อที่ให้คนได้เขาเข้ามาอ่านมาดูเขาจะได้เข้าใจและก็เรียนรู้ไปด้วยเนาะเขาถือว่าเป็นธรรมทานด้วยกันค่ะ ก็คือทำบุญร่วมกันเนาะบริวารจะเยอะค่ะ ถ้าเราให้สิ่งที่เกี่ยวกับบริวารคุณก็จะได้บริวารเยอะนะคะ วันนี้ไปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้หนิงด้วย อย่าลืมนะคะ คนที่อยากจะเรียนแชทเรียนภาษาทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ สองห้าหนึ่งห้า เอ็น ไอ เอ็น จี ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ